บนโลกของเรามีเครื่องจักรบางอย่างที่ถูกสร้างขึ้นให้ใหญ่เกินมนุษย์ ใหญ่จนคนหนึ่งคนเหมือนจุดเล็กๆในเฟรมภาพ ใหญ่จนภูเขาทั้งลูกเหมือนกองดินที่มันดันได้ภายในไม่กี่นาที นี่คือเครื่องจักรที่ไม่ได้เกิดมาเพื่อความสวยงาม แต่มันถูกสร้างขึ้นเพื่อทำงานที่มนุษย์ธรรมดาไม่มีทางทำได้ ตั้งแต่รถขุดที่มีขนาดเท่าตึกระฟ้า ไปจนถึงเครื่องเจาะอุโมงค์ที่มีใบตัดใหญ่ระดับอาคาร วันนี้ SIGMA จะพาไปดู สิบ เครื่องจักรยักษ์ที่ใหญ่จนไม่น่าเชื่อว่ามนุษย์จะสร้างขึ้นมาได้จริง และคุณจะได้เห็นว่าพลังของวิศวกรรมมนุษย์มันไปไกลกว่าที่เราคิดไว้มากแค่ไหน อันดับที่หนึ่ง Bagger สองเก้าสาม เครื่องจักรขุดเหมืองที่ใหญ่ที่สุดในโลก Bagger สองเก้าสาม ถูกขนานนามว่าภูเขาเหล็กที่ขยับตัวได้ เพราะทันทีที่คุณยืนมองมันครั้งแรก ทุกอย่างรอบตัว คน รถ บ้าน จะดูเล็กลงทันทีเหมือนเป็นของเล่น มันถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เพื่อทำงานในเหมืองลิกไนท์ของเยอรมนี และถือครองสถิติโลกว่าเป็นยานพาหนะบนบกที่ใหญ่ที่สุดที่มนุษย์เคยสร้าง น้ำหนักของมันราว หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย ตัน สูงเท่ากับตึก ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ชั้น และยาวเกือบ สองร้อยสามสิบ เมตร ซึ่งใหญ่พอจะบดบังเส้นขอบฟ้าได้แบบไม่ต้องพยายาม หัวใจของยักษ์ตัวนี้คือ ล้อกัดดินขนาดมหึมา ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางกว่า ยี่สิบเอ็ด เมตร ขนาดใหญ่พอที่คนสามารถเดินเข้าไปด้านในได้แบบสบายๆ ในหนึ่งรอบของล้อ ถ้วยตักแต่ละใบจะควักดินขึ้นมาหลายร้อยตัน และเมื่อรวมการหมุนทั้งระบบ Bagger สองเก้าสาม สามารถขุดดินได้มากกว่า สองแสนสี่หมื่น ลูกบาศก์เมตรต่อวัน ปริมาณมากพอจะย้ายเนินเขาทั้งลูกให้หายไปได้ในเวลาไม่นาน มันทำงานช้าๆแต่มั่นคง เหมือนกำลังลบภูเขาออกจากแผนที่ทีละชั้น แม้น้ำหนักจะเทียบเท่าตึกหลายหลังรวมกัน แต่ Bagger สองเก้าสาม ก็ยังเคลื่อนที่ได้ด้วยตีนตะขาบยักษ์ถึง สิบสอง ชุด แต่ละชุดใหญ่เท่าห้องทั้งห้อง การเคลื่อนตัวของมันอยู่เพียงประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งแทบจะไม่ต่างจากการเดินของเต่า แต่สำหรับเครื่องจักรที่มีขนาดใหญ่ระดับนี้ ความช้าและความนิ่งคือสิ่งเดียวที่ช่วยให้มันไม่พังลงมาเพราะแรงเฉือน หรือความเครียดของโครงสร้างที่มหาศาลเกินไปหนึ่งในเหตุการณ์ที่ผู้คนยังเล่าขาน คือการเคลื่อนย้ายตัวมันจากเหมืองหนึ่งไปอีกเหมืองหนึ่ง ซึ่งห่างออกไปราว สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลเมตร การย้ายยักษ์หนักเป็นหมื่นตันไม่ใช่เรื่องเดินเครื่องแล้วลุยไปเลยตามธรรมดา แต่ต้องมีการวางแผนเป็นเดือน ปิดถนน ปิดสะพาน หรือสายไฟ ทำเส้นทางชั่วคราวเฉพาะมัน และต้องตรวจสอบพื้นดินทุกเมตรไม่ให้ยุบตัวแม้แต่น้อยการย้ายครั้งนั้นกินเวลาหลายสัปดาห์ และชาวบ้านจำนวนมากออกมายืนดูภูเขาเหล็กเคลื่อนผ่านหมู่บ้านของตัวเอง เหมือนฉากจากหนังไซไฟที่เกิดขึ้นจริงตรงหน้า แบกเกอร์ สองเก้าสาม ไม่ใช่แค่เครื่องจักรทำเหมือง แต่มันคือสัญลักษณ์ของความทะเยอทะยานแบบสุดขั้วของมนุษย์ เป็นการประกาศว่าหากเราต้องการสร้างอะไรที่ใหญ่พอ มันสามารถทำให้มนุษย์ดูเล็กลงได้ในทันที และย้ำให้เรารู้ว่าวิศวกรรมที่บ้าพลังของมนุษย์ บางครั้งยิ่งใหญ่พอจะท้าทายธรรมชาติได้อย่างไม่น่าเชื่อ อันดับที่สอง Prelude เอฟ แอล เอ็น จี โรงงานก๊าซลอยน้ำที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ถ้าเครื่องจักรส่วนใหญ่ถูกสร้างขึ้นบนดิน Prelude เอฟ แอล เอ็น จี คือการพลิกกฎทั้งหมด เพราะมันคือโรงงานก๊าซธรรมชาติขนาดยักษ์ ที่ไม่ได้ตั้งอยู่บนแผ่นดินใดๆ แต่ลอยอยู่กลางทะเลเปิด โดยความยาวเกือบ ห้าร้อย เมตร ใหญ่กว่าเรือบรรทุกเครื่องบินมาตรฐานถึง หก ลำต่อกันมันไม่ใช่เรือ แต่มันเป็นเมืองอุตสาหกรรมที่ถูกสร้างขึ้นให้ลอยเหนือผิวน้ำอย่างมหึมา เมื่อมองจากมุมสูง ตัวโครงสร้างโลหะทอดยาวเหมือนเกาะเทียม มีปล่องไอเสีย ท่อส่ง และแท่นผลิตปกคลุมตั้งแต่หัวจดท้าย เรือทั้งลำหนักกว่า หกแสน ตัน จนบางคนเรียกมันว่าภูเขาเหล็กที่ลอยอยู่ในทะเล หน้าที่ของมันคือรับก๊าซธรรมชาติจากใต้ทะเลขึ้นมา แยกส่วน แปลงให้กลายเป็นก๊าซธรรมชาติเหลวหรือ แอล เอ็น จี แล้วบรรจุใส่เรือขนส่งต่อไป ทุกขั้นตอนเกิดขึ้นบนทะเลแทบทั้งหมดโดยไม่ต้องพึ่งแผ่นดินใหญ่ สิ่งที่ทำให้ Prelude เอฟ แอล เอ็น จี น่าทึ่งสุดๆ คือ ความสามารถในการรับมือกับคลื่นลมระดับมหาสมุทร เพราะจุดที่มันปักหลักอยู่ คือพื้นที่ที่เจอพายุระดับพัดบ้านพังอยู่เป็นประจำ แต่ทั้งโรงงานลอยน้ำถูกออกแบบให้หันตัวเองรับแรงลมและคลื่น โดยหมุนตามสภาพอากาศแบบอัตโนมัติ มันใช้ระบบสมอใต้น้ำหลายจุดที่ลึกลงไปเป็นร้อยเมตร ทำให้เรือลำมหึมานี้ยังอยู่กับที่เหมือนถูกปักหมุดลงทะเล แม้คลื่นสูงหลายสิบเมตรก็ยังไม่สามารถเขย่ามันให้เสียสมดุลได้ ภายในมีทั้งห้องควบคุมที่ซับซ้อน ห้องปฏิบัติการ ที่พักลูกเรือ โรงไฟฟ้า และระบบแปรรูปก๊าซที่ปกติจะครองพื้นที่หลายสนามฟุตบอลบนบก แต่นี่คือการย่อโลกอุตสาหกรรมทั้งหมดมาใส่ไว้ในแท่นลอยน้ำเพียงหนึ่งเดียว นักวิศวกรหลายคนมองว่า Prelude คือการผสานความรู้ด้านพลังงาน การเดินเรือและโครงสร้างระดับเมืองให้กลายเป็นสิ่งเดียวกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ สำหรับคนที่ได้ยืนมอง Prelude เอฟ แอล เอ็น จี ใกล้ๆ ทุกอย่างรอบตัวจะเหมือนหายไป เหลือเพียงกำแพงเหล็กสูงตระหง่านที่ปิดท้องฟ้าเกือบครึ่ง เหมือนกำลังยืนอยู่ข้างยานแม่จากอนาคตที่มนุษย์สร้างขึ้นเองในยุคปัจจุบัน ใหญ่ เงียบ และทรงพลังอย่างที่ธรรมชาติเองยังต้องถอยให้ อันดับที่สาม Antonov เอ เอ็น สองสองห้า เครื่องบินขนส่งหนักที่สุดที่มนุษย์เคยสร้าง ถ้าเครื่องบินโดยสารทั่วไปทำให้เรารู้สึกเหมือนมนุษย์เอาชนะท้องฟ้าได้แล้ว Antonov สองสองห้า คือการยกระดับความสามารถนั้นขึ้นอีกชั้น เพราะมันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อบรรทุกผู้โดยสาร แต่ถูกสร้างมาเพื่อยกสิ่งที่ไม่มีเครื่องบินใดในโลกยกขึ้นได้ ตัวเครื่องยาวกว่าเครื่องบินพาณิชย์ทุกลำ ปีกกว้างกว่าสนามฟุตบอลหนึ่งสนาม ทำให้เมื่อมันจอดอยู่บนรันเวย์ เครื่องกำเนิดไฟฟ้า รถบรรทุก และคนงานทุกคนดูเล็กลงทันทีราวกับเป็นแค่ของเล่น เอ เอ็น สองสองห้า ถูกออกแบบในยุคสงครามเย็นโดยสหภาพโซเวียต เพื่อบรรทุกชิ้นส่วนของกระสวยอวกาศ ระบบโครงสร้างทั้งหมดจึงต้องแข็งแรงกว่ามาตรฐานเครื่องบินทั่วไปหลายเท่า น้ำหนักเครื่องแบบเปล่าก็เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตัน และเมื่อนับรวมสัมภาระเต็มลำ มันสามารถทะยานขึ้นฟ้าด้วยน้ำหนักรวมกว่า หกร้อย ตันกันเลยทีเดียว ซึ่งเป็นตัวเลขที่แทบไม่มีวิศวกรคนไหนเชื่อในตอนแรกว่าจะเป็นไปได้ ตัวเครื่องติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนขนาดยักษ์ถึง หก ตัว เรียงกันใต้ปีกราวกับเป็นกำแพงเหล็กเคลื่อนที่ ทุกครั้งที่สตาร์ทเครื่อง รันเวย์ทั้งเส้นจะสั่นเหมือนมีพายุลูกหนึ่งกำลังพัดผ่าน พลังดันมหาศาลนี้ทำให้มันทะยานขึ้นได้แม้จะบรรทุกของหนักระดับหัวรถจักร รถถัง หรือกังหันลมทั้งกังหัน สิ่งที่ปกติจะต้องใช้เรือขนส่งเป็นหลัก แต่มันสามารถทำสิ่งเหล่านั้นอย่างง่ายดาย แต่สิ่งที่ทำให้ เอ เอ็น สองสองห้า น่าทึ่งยิ่งกว่าคือความสง่างามบนฟ้า แม้ตัวเครื่องจะใหญ่ระดับเมืองลอยฟ้า แต่การทรงตัวกลับนิ่งราวกับเป็นเครื่องบินลำเล็ก การบินแต่ละครั้งต้องใช้ทีมช่างหลายสิบคนดูแล เพราะระบบภายในซับซ้อนทั้งเรื่องของความดัน น้ำหนัก และโครงสร้างปีกที่รับแรงลมมหาศาลเหนือระดับความสูงหลายพันฟุตระหว่างที่มันบินผ่าน ผู้คนมักหยุดมองขึ้นไปบนฟ้าโดยไม่ได้ตั้งใจ เพราะภาพของปีกยักษ์ค่อยๆเคลื่อนผ่านเมฆ ทำให้รู้สึกเหมือนกำลังเห็นเรือรบลอยเหนือขอบฟ้า เครื่องบินลำนี้แม้ถูกสร้างมาเพื่อหน้าที่เฉพาะ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นงานศิลปะทางวิศวกรรมที่ทำให้โลกยอมรับว่า ความฝันของมนุษย์สามารถยกขึ้นฟ้าได้จริง แม้จะหนักเกินกว่าที่โลกคิดว่ามันควรจะบินได้ก็ตาม อันดับที่สี่ พี แอนด์ เอช แอล สองสามห้าศูนย์ รถตักล้อยางที่ใหญ่ที่สุดในโลก ถ้ารถตักทั่วไปยังทำให้ดินทั้งกองขยับได้ทีละชั่วกำมือ พี แอนด์ เอช แอล สองสามห้าศูนย์ คือระดับที่ทำให้ภูเขาทั้งลูกเหมือนจะขยับตามไปด้วย เพราะนี่คือรถตักล้อยางที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยสร้างขึ้นมา ตัวรถสูงกว่าอาคารสองชั้น ล้อแต่ละล้อใหญ่กว่าคนทั้งตัว จนยืนเทียบแล้วเหมือนตัวละครจากหนังไซไฟมากกว่าเครื่องจักรที่ใช้ในเหมืองจริงๆ แอล สองสามห้าศูนย์ ถูกออกแบบมาเพื่องานเหมืองขนาดมหึมาที่ต้องขนวัสดุปริมาณมากในเวลาสั้นที่สุด ถังตักด้านหน้ามีขนาดใหญ่จนนักขับรถบรรทุกเหมืองแบบยักษ์ต้องถอยหลังเข้ามารอให้มันตักใส่ เพราะการตักหนึ่งครั้งสามารถย้ายดินหรือหินได้มากพอๆกับรถบรรทุกทั้งคัน และไม่ใช่รถบรรทุกธรรมดา แต่เป็นรถบรรทุกเหมืองหนักที่ตัวใหญ่กว่าหกล้อบนถนนทั่วไปหลายเท่า เครื่องยนต์ของมันให้แรงม้าระดับเกือบ สองพันสามร้อย แรงม้า พอๆกับการเอาเครื่องยนต์ของซูเปอร์คาร์หลายๆคันมารวมกันแรงมหาศาลนี้ไม่ได้ถูกใช้เพื่อความเร็ว แต่เพื่อตักหินหนักหลายสิบตันขึ้นมาจากพื้นเหมือนตักข้าวสารหนึ่งถ้วย ล้อแต่ละเส้นเส้นผ่านศูนย์กลางเกือบ สี่ เมตร ทำหน้าที่รองรับน้ำหนักรวมที่เกิน สองร้อยหกสิบ ตัน เมื่อมันเคลื่อนตัวแต่ละครั้ง พื้นเหมืองจะสั่นเหมือนกำลังมีอะไรหนักมากกำลังคลืบคลานอยู่ใต้ดิน ตำแหน่งคนขับอยู่สูงจนมองลงมาเห็นรถทุกคันเป็นจุดเล็กๆ และต้องใช้บันไดสูงหลายเมตรปีนขึ้นไป เหมือนกำลังขึ้นไปคุมป้อมปราการเหล็กขนาดยักษ์ การควบคุม แอล สองสามห้าศูนย์ ต้องอาศัยความแม่นยำสูง เพราะแม้ขยับเพียงนิดเดียว ทั้งตักก็สามารถปาดกองหินขนาดใหญ่ให้หายไปในพริบตา สิ่งที่ทำให้มันยิ่งน่าทึ่งก็คือ แม้มันจะใหญ่และหนักเกินกว่าที่มนุษย์ส่วนใหญ่จะจินตนาการได้ แต่รถคันนี้ถูกสร้างมาให้ใช้งานได้ทุกวันจริงๆ ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายอย่างเหมืองเปิดโล่ง อุณหภูมิสูง ฝุ่นหนักและพื้นขรุขระระดับที่รถทั่วไปเข้าไปไม่รอดแม้แต่ สิบ เมตรแรก มันคือหนึ่งในงานวิศวกรรมที่พิสูจน์ว่ามนุษย์ไม่ได้สร้างเครื่องจักรแค่เพื่อให้ทำงานได้ แต่สร้างให้ใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกจะยอมรับ จนเมื่อมีคนยืนอยู่ข้างล้อของมัน ก็แทบจะแยกไม่ออกเลยว่าใครกันแน่ที่เป็นเจ้าของโลกใบนี้ อันดับที่ ห้า Caterpillar เจ็ดเก้าเจ็ด เอฟ รถบรรทุกเหมืองที่ใหญ่พอจะเป็นตึกเคลื่อนที่ ถ้ารถบรรทุกบนถนนธรรมดาเป็นแค่ยักษ์ตัวเล็กๆในโลกของเรา Caterpillar เจ็ดเก้าเจ็ด เอฟ ก็คือตึกเคลื่อนที่ได้ในโลกของเหมืองแร่ เพราะตัวรถสูงเกิน หก เมตร จนคนหนึ่งคนต้องปีนบันไดขึ้นไปหลายช่วง เพื่อขึ้นไปถึงห้องคนขับ ล้อหนึ่งเส้นมีความสูงใกล้เคียงกับคนสองคนยืนซ้อนกัน และน้ำหนักของล้อแต่ละเส้นก็หนักกว่ารถกระบะทั้งคันรวมกันเสียอีก เจ็ดเก้าเจ็ด เอฟ ถูกสร้างมาเพื่อขนหินทีละมหาศาลมาก จนถ้าคนธรรมดาไปยืนดู จะรู้สึกเหมือนมันยกก้อนภูเขาชิ้นหนึ่งขึ้นได้แบบไม่ต้องออกแรง ถาดบรรทุกด้านหลังสามารถบรรจุวัสดุหนักได้มากกว่า สี่ร้อย ตัน ซึ่งถ้าเป็นคนทั่วไปยืนมองจากด้านท้าย ก็จะดูเหมือนหลุมขนาดใหญ่ที่ไม่มีทางเต็ม แต่สำหรับรถคันนี้เพียงไม่กี่รอบที่วิ่งเข้าออก ก็เคลื่อนย้ายหินได้มากพอจะทำให้ภูมิประเทศเปลี่ยนรูปไปได้เลยเครื่องยนต์ดีเซลขนาดมหึมาให้แรงม้ามากกว่า สี่พัน แรงม้า เสียงที่ดังลึกๆเหมือนเสียงของสัตว์ยักษ์กำลังหายใจในท้องเหมือง แต่สิ่งที่น่าทึ่งกว่านั้นก็คือ มันสามารถขับเคลื่อนตัวเองขึ้นเนินที่เต็มไปด้วยเศษหินไร้ระเบียบได้เหมือนกำลังเดินบนพื้นเรียบ การหมุนของล้อใหญ่จนเหมือนกำลังย้ายโลกทั้งใบไปข้างหน้าอย่างช้าๆแต่หนักแน่น จากจุดที่คนขับนั่งอยู่มุมมองทั้งหมดคือโลกเบื้องล่างที่กลายเป็นของเล่น รถทุกคันเล็กลงแบบไม่เคยเล็กมาก่อน แม้แต่รถบรรทุกหกล้อที่เรามักเห็นบนท้องถนน ก็จะดูเหมือนรถเด็กเล่นวางอยู่ริมถนนมากกว่ารถที่มีเครื่องยนต์จริงๆ สิ่งนี้ทำให้การขับ เจ็ดเก้าเจ็ด เอฟ ไม่ใช่เรื่องของทักษะอย่างเดียว แต่ต้องมีสมาธิระดับสูง เพราะแม้จะขยับเพียงแค่นิดเดียว ผลกระทบที่เกิดขึ้นก็ใหญ่กว่าที่เราคิดมาก แม้จะมีขนาดใหญ่จนมนุษย์มองว่าเกินจำเป็น แต่มันคือหัวใจของเหมืองระดับโลกที่ต้องเคลื่อนย้ายวัสดุจำนวนมหาศาลในเวลาจำกัด และเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ชัดเจนว่า เมื่อมนุษย์ต้องการทำงานในระดับโลกจริงๆ เครื่องจักรที่เราสร้างก็ต้องใหญ่พอจะรับมือกับภารกิจระดับโลกเช่นกัน ในหลายๆเหมือง เจ็ดเก้าเจ็ด เอฟ ไม่ใช่แค่รถบรรทุก แต่มันคือภาพแทนของพลังงานดิบของมนุษย์ พลังที่สามารถย้ายภูเขาได้ทีละก้อนจนภูมิประเทศเปลี่ยนไปตามความต้องการของเรา อันดับที่ หก โคมัตสึ ดี ห้าเจ็ดห้า เอ รุ่นซูเปอร์โดเซอร์ รถโดเซอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก โคมัตสึ ดี ห้าเจ็ดห้า เอ รุ่นซูเปอร์โดเซอร์ไม่ได้เป็นแค่รถดันดินธรรมดา แต่มันคือยักษ์ใหญ่ของโลกก่อสร้าง ที่ทำให้รถแบ็คโฮหรือรถดันดินทั่วไปดูเหมือนของเล่นตั้งโชว์ทันทีที่นำมาเทียบกัน ใบดันด้านหน้ากว้างเกือบ เจ็ด เมตร สูงมากพอที่ผู้ชายตัวโตสองคนยืนซ้อนกันได้แล้วยังไม่พ้นขอบ น้ำหนักทั้งคันมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัน และทุกครั้งที่มันเริ่มเคลื่อนตัว พื้นดินจะสะเทือนเบาๆแบบรู้สึกได้จริง ความโดดเด่นของซูเปอร์โดเซอร์ไม่ได้อยู่แค่ขนาด แต่มาจากพลังมหาศาลของเครื่องยนต์กว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ช่วงเวลาที่ลงงานจริง ใบดันเพียงครั้งเดียวสามารถเคลื่อนดินได้มากพอจะถมพื้นที่ขนาดสนามฟุตบอลให้สูงขึ้นเป็นเนินได้ทันที และถ้าเป็นงานเหมืองแบบภูเขาจำลอง มันสามารถเกลี่ยภูเขาให้ราบลงเหมือนเราปาดทรายบนชายหาด โดยใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นงานหลักของมันคือการเปลี่ยนภูมิประเทศแบบที่มนุษย์ปกติทำไม่ได้ ตั้งแต่เปิดหน้าดินใหม่ ขยายพื้นที่เหมือง ไปจนถึงสร้างเส้นทางในพื้นที่ที่แทบไม่มีอะไรตั้งอยู่ได้ มันขยับตัวช้า หนักและมั่นคง แต่ทุกการเดินหน้าของมัน คือพลังงานระดับที่สามารถเปลี่ยนภาพภูมิประเทศได้อย่างถาวร ถ้าคนทั่วไปมายืนข้างๆมัน ตัวคนจะดูเล็กจนแทบกลายเป็นจุดหนึ่งบนภาพมากกว่าเป็นมนุษย์เต็มตัวช่องหน้าต่างห้องคนขับอยู่สูงจนต้องใช้บันไดพิเศษปีนขึ้นไป และเมื่อขึ้นไปอยู่บนนั้นทิวทัศน์ทั้งไซต์งานจะดูเล็กลงไปอีกขั้นเหมือนกำลังมองโลกในสเกลใหม่ทั้งหมดซูเปอร์โดเซอร์จึงไม่ได้เป็นแค่เครื่องจักรแต่เป็นสัญลักษณ์ของความตั้งใจของมนุษย์ในงานระดับสร้างโลกตั้งแต่เหมืองถ่านหินไปจนถึงโปรเจกต์ขนาดยักษ์ที่ต้องการเครื่องจักรที่ทั้งทรงพลังและใหญ่ที่สุดเท่าที่เทคโนโลยีในยุคนั้นทำได้มันคือหลักฐานว่าเมื่อมนุษย์อยากจะขยับภูเขาเราก็หาวิธีทำมันให้เกิดขึ้นได้จริงเสมอ อันดับที่ เจ็ด Big Bertha เอส อาร์ เก้าสิบเก้า ที บี เอ็ม เครื่องเจาะอุโมงค์ยักษ์ของซีแอตเทิล ในโลกของเครื่องเจาะอุโมงค์มีไม่กี่ตัวที่เป็นที่จดจำเท่า Big Bertha ยักษ์เหล็กประจำเมืองซีแอตเทิลเครื่องที่มีใบตัดเส้นผ่านศูนย์กลางกว่า สิบเจ็ด เมตร ใหญ่จนสามารถกลืนอาคาร ห้า ชั้นเข้าไปได้แบบไม่ยากเย็นนัก และมีน้ำหนักมากกว่า เจ็ดพัน ตัน ทำให้ทุกอย่างรอบตัวมันดูเล็กลงไปทันทีที่มันเริ่มขยับ Big Bertha ถูกสร้างขึ้นเพื่อภารกิจที่ถูกมองว่ายากที่สุดในอเมริกา นั่นคือการเจาะอุโมงค์ลึกใต้เมืองที่เต็มไปด้วยดินหลายชั้น เศษสิ่งก่อสร้างโบราณจากยุคเริ่มสร้างเมือง ซีเมนต์เก่า ทรายอุ้มน้ำ รวมถึงพื้นที่ที่ใกล้ทะเลจนแรงดันน้ำใต้ดินสูงผิดปกติ มันไม่ใช่งานขุดทั่วไป แต่เป็นงานที่ยากมากๆที่ต้องทำโดยไม่ให้พื้นดินด้านบนทรุดตัว แม้เพียงไม่กี่เซนติเมตรก็สร้างหายนะได้ ตอนใบตัดของมันหมุนช้าๆหลายร้อยตันด้านหน้า จะบดทุกวัสดุที่เจอเหมือนเครื่องเคี้ยวหินยักษ์ แรงดันอากาศด้านในต้องถูกควบคุมตลอดเวลาเพื่อไม่ให้ดินทะลักเข้า ตัวเครื่องทำงานด้วยระบบเซ็นเซอร์คอมพิวเตอร์ขั้นสูง คอยส่งข้อมูลให้วิศวกรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และทีมงานหลายสิบชีวิตต้องเฝ้าประจำทุกจุด ทั้งส่วนใบตัด ส่วนลำเลียงดิน และระบบยึดผนังอุโมงค์ที่ทำงานตามมันไปทีละเมตร การเดินหน้าของ Big Bertha ช้ามากๆ บางวันเพียง แปดถึงสิบ เมตร แต่ทุกเมตรคือผลลัพธ์ของแรงดันระดับมหาศาล ความแม่นยำระดับมิลลิเมตร และการทำงานร่วมกันของมนุษย์ในเงามืดใต้เมือง เมื่อยืนข้างตัวเครื่องมนุษย์จะดูเล็กเหมือนจุดบนผนัง ส่วนใบตัดเหล็กที่หมุนอยู่ตรงหน้า ให้ feel เหมือนกำลังจ้องเข้าไปในปากของสัตว์ยักษ์ใต้ดิน ที่ทำงานนิ่งๆ แต่ไม่มีอะไรหยุดมันได้ Big Bertha ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องจักร แต่มันคือสัญลักษณ์ของความกล้าที่จะสร้างเส้นทางใหม่ใต้เมือง ที่มีคนอยู่หลายแสนชีวิตด้านบน และเป็นหนึ่งในผลงานวิศวกรรมที่พิสูจน์ว่า เมื่อมนุษย์อยากเปิดทางไปข้างหน้า เราก็สามารถสร้างเครื่องมือที่พาเราไปได้ แม้จะต้องเจาะผ่านโลกใต้เท้าที่ไม่เคยมีใครแตะมาก่อนก็ตาม อันดับที่ แปด NASA Crawler Transporter รถขนจรวดส่งมนุษย์ขึ้นอวกาศ ถ้าจะมีรถที่พาอารยธรรมมนุษย์ไปแตะขอบจักรวาล NASA Crawler Transporter ก็คือหนึ่งในนั้น เพราะมันเกิดมาเพื่อทำงานเดียว ขนจรวดที่พามนุษย์ขึ้นอวกาศ จากโรงประกอบไปยังแท่นยิง โดยไม่ให้เอียงหรือสั่นแม้แต่น้อย รถคันนี้หนักกว่า สามพัน ตัน ใหญ่เท่าตึกขนาดกลาง และกินพื้นที่ประมาณสนามเทนนิสทั้งสนาม มันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่ช้าจนน่าตกใจ เพียง หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ช้าด้วยเหตุผล เพราะทุกมิลลิเมตรของการขยับต้องแม่นยำระดับวิศวกรรมอวกาศ ครอเลอร์ใช้ระบบตีนตะขาบยักษ์จำนวน แปด ชุด แต่ละชุดสูงกว่าเข่าของช้างแอฟริกา และเมื่อมันเริ่มขยับ พื้นจะสั่นอย่างนุ่มนวลคล้ายแผ่นดินหายใจ ตัวเครื่องยนต์ดีเซลคู่ขนาดยักษ์ ด้านในส่งแรงขับมหาศาลเพื่อพาจรวดที่หนักนับพันตันค่อยๆเคลื่อนตัว ผ่านเส้นทางพิเศษที่สร้างขึ้นเฉพาะกิจ หินที่ใช้ปูพื้นก็ไม่ใช่หินธรรมดา แต่เป็นหินลูกรังชนิดที่ลดแรงสะเทือนให้เบาที่สุด เพราะแรงสั่นเพียงเล็กน้อย ก็สามารถทำลายระบบภายในของจรวดได้ คนงานหลายสิบคนต้องเดินคุมรอบตัวเครื่องเหมือนฝูงมดดูแลราชินีมด พวกเขาคอยตรวจความเอียงผ่านมาตรวัดที่ติดอยู่รอบคัน เพราะจรวดที่สูงเท่าตึกหลายสิบชั้น ไม่สามารถเอียงเกินองศาเดียวได้ ไม่อย่างนั้นภารกิจอาจต้องหยุดทันที เส้นทางที่มันวิ่งผ่านจึงดูเหมือนทางเดินศักดิ์สิทธิ์ของยักษ์เหล็ก ที่ทุกการขยับคือลมหายใจของโครงการอวกาศทั้งหมด ถ้ามองจากระยะไกล คุณจะเห็นจรวดสีขาวสูงทะลุเมฆกำลังลอยอยู่บนตีนตะขาบเหล็กของครอเลอร์ ส่วนคนงานข้างล่างแทบมองไม่เห็น เพราะตัวมนุษย์เล็กเกินไปเมื่ออยู่ข้างรถที่สูงเท่าบ้านหลายหลังซ้อนกัน ภาพที่ออกมาคือ มนุษย์กลุ่มเล็กๆกำลังพาเครื่องจักรระดับเทพเจ้าไปยังแท่นปล่อย ความรู้สึกสงบ ปนยิ่งใหญ่และเคร่งขรึมในเวลาเดียวกันและทุกครั้งที่ครอเลอร์เดินหน้าเพียงไม่กี่เมตร มันไม่ได้แค่พาจรวดไปยังจุดปล่อย แต่มันกำลังพามนุษยชาติเดินหน้าอีกก้าวหนึ่งที่ใกล้ดวงดาวถัดไปนั่นเอง อันดับที่ เก้า เบลาส เจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ รถบรรทุกหนักที่สุดในโลก ถ้าพูดถึงรถบรรทุกที่สร้างมาเพื่องานหนักที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยทำ ชื่อแรกที่ต้องโผล่มาก็คือ เบลาส เจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ ยักษ์ใหญ่จากประเทศเบลารุส เจ้าของสถิติโลกที่สามารถบรรทุกน้ำหนักได้มากถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ ตันในครั้งเดียว มากพอจะขนรถเก๋งทั้งโชว์รูม หรือจะบรรทุกรถบัสเต็มคันหลายคันก็ยังไม่เต็มกระบะและน้ำหนักขณะบรรทุกเต็มพิกัดจะพุ่งไปสูงกว่า แปดร้อย ตัน จนพื้นดินที่มันผ่านต้องถูกเตรียมไว้รองรับโดยเฉพาะ ตัวรถยาวกว่า ยี่สิบ เมตร และสูงเท่าตึก สาม ชั้น เวลาคนงานเดินเข้าไปใกล้ล้อ ล้อเพียงเส้นเดียวสูงกว่า สี่ เมตร จะทำให้ดูเหมือนกำแพงยางขนาดยักษ์ที่แค่ยืนใต้ขอบล้อ ก็รู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่ข้างฐานตึกความใหญ่ของมันทำให้ภาพคนที่ยืนอยู่ด้านล่างดูเหมือนตัวเล็กๆไปเลย ที่แทบจะหายไปในโครงสร้างเหล็กใต้ท้องรถ ส่วนหัวรถมีบันไดขนาดใหญ่เหมือนทางขึ้นของเรือรบ และห้องคนขับอยู่สูงจนต้องปีนขึ้นไปหลายระดับ บนความสูงนั้นคนขับสามารถมองเห็นวิวทั้งเหมือง เหมือนมองจากตึกหลายชั้น ทุกอย่างดูเล็กอย่างน่าเหลือเชื่อ แม้แต่รถบรรทุกขนาดใหญ่ทั่วไป ยังกลายเป็นเหมือนจุดเล็กๆที่ผ่านไปผ่านมา เบลัสใช้เครื่องยนต์ดีเซลคู่กำลังมหาศาลรวมกว่า สี่พันหกร้อย แรงม้า ทำงานร่วมกับระบบมอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนที่ออกแบบมา เพื่อให้มันเคลื่อนตัวบนพื้นผิวโหดที่สุด ตั้งแต่ถนนหินแตก หุบเขาในเหมือง ไปจนถึงความลาดชันที่รถทั่วไปไม่กล้าแม้แต่จะลองขับเข้าไปใกล้ น้ำหนักระดับนี้ไม่สามารถใช้ระบบส่งกำลังธรรมดา มันต้องพึ่งเทคโนโลยีไฮบริดไฟฟ้าที่รับแรงบิดสูง และปรับสภาพตามพื้นผิวได้อัตโนมัติเวลามันเริ่มออกตัว ภาพที่เห็นไม่ใช่การเร่งแบบรถทั่วไป แต่มันดูเหมือนภูเขาทั้งก้อนกำลังเคลื่อนตัว โดยเสียงเครื่องยนต์ต่ำทุ้มที่สะเทือนทั้งเหมือง คลื่นฝุ่นจะลอยขึ้นมาจากพื้นรอบล้อทั้งสี่เส้น และทุกครั้งที่มันเลี้ยวจะต้องอาศัยพื้นที่กว้างกว่าถนนบางเมืองในโลกจริงด้วยซ้ำ เมื่อมองจากระยะไกล คุณจะเห็นยักษ์เหล็กสีเหลืองค่อยๆไหลผ่านภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยผนังหินสูง ความรู้สึกเหมือนกำลังดูโลกในสเกลผิดปกติรถธรรมดาทุกรุ่นดูเหมือนของเล่นที่วางอยู่บนโต๊ะ แต่สำหรับเบลัส เจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ นี่คือเพียงการเดินงานตามปกติเท่านั้น ยักษ์คันนี้เป็นมากกว่ารถบรรทุก มันคือเครื่องมือที่ทำให้การย้ายภูเขาเป็นเรื่องปกติในอุตสาหกรรมเหมือง และเป็นอีกตัวอย่างของความบ้าพลังในการออกแบบที่ทำให้มนุษย์สามารถเปลี่ยนภูมิประเทศจริงๆได้ด้วยเครื่องจักรหนึ่งคันเท่านั้น อันดับที่สิบ Overburden Conveyor Bridge เอฟ หกสิบ โครงสร้างเคลื่อนที่ยาวที่สุดในโลก ในโลกของเครื่องจักรที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อเคลื่อนย้ายภูมิประเทศ ไม่มีอะไรยาวและใหญ่เท่า เอฟ หกสิบ อีกแล้ว เพราะโครงสร้างตัวนี้มีความยาวถึง ห้าร้อยสอง เมตร ยาวพอจะวางตึกระฟ้าห้าหลังต่อกันแบบนอนราบ และยังเหลือพื้นที่ให้เดินเล่นข้างบนอีกนิดหน่อยความยาวระดับนี้ทำให้เวลามันเคลื่อนตัว คุณจะรู้สึกเหมือนแผ่นดินทั้งแผ่นดินกำลังค่อยๆเลื่อนผ่านไปอย่างช้าๆ เอฟ หกสิบ ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำสิ่งที่ฟังแล้วไม่น่าเชื่อ แต่มันทำได้จริงๆ นั่นคือการเคลื่อนชั้นดินบนสุดออกจากผิวโลก เพื่อให้เหมืองเปิดหน้าสามารถเจาะลงไปถึงแหล่งถ่านหินด้านล่างได้ ตัวมันประกอบด้วยสายพานขนาดยักษ์หลายชุด โครงเหล็กสูงเท่าตึกหลายชั้น และแท่นรองรับที่เชื่อมกันเหมือนโครงกระดูกของสัตว์ยักษ์ที่มีชีวิต เมื่อตัวเครื่องเริ่มทำงาน ปลายด้านหนึ่งจะดูดดินและหินปริมาณมหาศาลเข้าไป ขณะที่ปลายอีกด้าน ปล่อยดินเหล่านั้นลงไปอีกฝั่ง ราวกับภูเขาถูกย้ายข้ามหุบเขาแบบเรียลไทม์ พลังของมันทำให้การโยกย้ายดินหลายหมื่นตันต่อชั่วโมงกลายเป็นงานประจำวัน โดยมีทีมงานเพียงไม่กี่คนคุมระบบอยู่ในห้องควบคุมสูงเหนือพื้นดินเมื่อคนเข้าไปยืนใต้โครงสร้าง เอฟ หกสิบ จะรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังเดินอยู่ใต้สะพานเหล็กที่ไม่มีจุดสิ้นสุด เสาแต่ละต้นสูงเท่ากับตึกสามชั้น และกว้างจนต้องมีบันไดเล็กๆปีนขึ้นไป ระบบสายพานภายในวิ่งตลอดเวลา ทำงานประสานกันเหมือนกลไกของยักษ์เหล็กที่มีจังหวะหายใจเป็นของตัวเอง จากมุมสูง เอฟ หกสิบ จะดูเหมือนเส้นเหล็กยาวเหนือโลกที่วางตัดผืนดินเป็นเส้นตรงยาวสุดลูกหูลูกตา ความโอฬารของมันทำให้เหมืองที่มีขนาดใหญ่มหึมาอยู่แล้ว ยังดูเล็กลงไปได้อีกเหมือนภาพจำลอง ในขณะที่เครื่องจักรนี้ทอดยาวผ่านกลางทุ่งเหมือนโครงสร้างจากภาพยนตร์ไซไฟ เอฟ หกสิบ ไม่ได้เป็นแค่เครื่องจักร แต่มันเป็นตัวแทนของพลังวิศวกรรมที่ทำให้มนุษย์สามารถเปลี่ยนภูมิประเทศได้โดยการขยับเครื่องมือเพียงชิ้นเดียว และทุกครั้งที่มันขยับ โลกใบนี้ก็เหมือนถูกเขียนใหม่ทีละเมตร ในโลกของเครื่องจักรยักษ์ คืออีกหนึ่งมุมที่ทำให้เราได้เห็นว่า มนุษย์สามารถสร้างสิ่งที่ใหญ่เกินจินตนาการได้จริงๆ และยิ่งดูใกล้เข้าไปเท่าไหร่ เราก็ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองเล็กลงกว่าเดิมอยู่เสมอครับ แล้วเครื่องจักรตัวไหนที่ทำให้คุณทึ่งที่สุด คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ถ้าชอบเรื่องแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง SIGMA ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ